ไม่ได้เข้ามาทำลายทรัพยากรอย่างเดียวนะครับอวนปูอวนปลาที่ขึงเอาไว้เนี่ยหมดลากหมดทำลายทรัพยากรไม่ว่ายังทำลายเครื่องมือประมงนะครับ
ทบทวนบทบาทรัฐหยุดการทำลายล้าง
ประมงยังคิดว่าอวนลากเนี่ยควรจะอนุญาตให้ทำประมงได้อยู่ โดยความจริงแล้วมันไม่ใช่เครื่องมือประมงที่ควรอนุญาตต่อไปนะครับ
ระดับพื้นที่ขณะนี้มีปัญหาที่ประมงพื้นบ้านเนี่ยถูกทำลาย นั่นหมายความว่าต้องนึกถึงเรื่องของสิทธิชุมชน
ทบทวนบทบาทชุมชนผู้พิทักษ์ทะเลไทย
อายุของเรืออวนลากก็คือ สิบห้า ปี ถ้ากรมประมงยืนหยัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วันนี้ทะเลไทยจะไม่มีอวนลากอีกต่อไปแล้ว
ทบทวนความผิดพลาดเพื่อหาทางออกร่วมกัน
ถ้าหากว่าเราคิดว่าไอ้เครื่องมือเหล่านี้ควรจะยกเลิกผมเรียนว่ารัฐต้องมีทางออกให้เขา
ทบทวนนิรโทษกรรมเรืออวนลาก เวทีสาธารณะเสาร์นี้ บ่ายสองโมงห้านาที